ขอดูเหตุการณ์ก่อนนะครับเห็นบอกว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้ตึกโรงพยาบาลรามาธิบดีโดยเบื้องต้นขอเปิดคลิปเหตุการณ์ขึ้นมาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะเขาบอกว่าตอนประมาณสักทุ่ม 20คุณผู้ชมครับได้รับแจ้งจากข่ายวิทยุเหตุเพลิงไหม้โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ตรงถนนพระราม 6นี่ฮะโดยเบื้องต้นเองเนี่ยเห็นบอกว่าเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงพยาบาลชุดปฏิบัติการภายในอาคารได้เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็สามารถควบคุมเพลิงได้เดี๋ยวมันจะมีภาพเหตุการณ์ที่อยู่ด้านในเนี่ยนะฮะอ๋อรู้สึกผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยทางด้านของกรุงเทพเขาจะมีคลิปตอนที่เตรียมอพยพเจ้าหน้าที่ด้วยใช่ไหม
อืม
ไหนลองเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยสิฮะคลิปตอนอพยพเจ้าหน้าที่
อันนี้บริเวณชั้นหนึ่งครับกำลังเดินเท้าขึ้นชั้นสองครับ มาขึ้นมาแนน
เปิดต่อมาเลยก็ได้นะฮะอพยพคนป่วยอพยพ เจ้าหน้าที่เปิดต่อมาเลยครับทีมงานฮะนี่ฮะพอเต็มจอน่ะโอ้โห โรงพยาบาลรามาใหญ่มากนะและเป็นโรงพยาบาลที่ทุกคนรู้จักใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะเพราะเห็นบอกว่าเนี่ยต้องทำการตรวจสอบชั้น
โอ้ย
5 มีผู้ป่วยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะอพยพลงมาแล้วก็เห็นว่าชั้น
โอ้ยตายแล้ว
3 เนี่ย
โอ้ย
มีเจ้าหน้าที่ติดอยู่ในห้องผ่าตัดด้วยซึ่งชุดปฏิบัติการก็อยู่ในระหว่างการช่วยเหลือออกมาจากห้องผ่าตัดด้วยค่ะ
โอ้ยตายตาย เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมดูนะฮะประมวลคลิปขึ้นมาเลยครับทีมงานฮะมีทั้งคนป่วยเนี่ยที่อพยพเดินลงบันไดแล้วนี่ฮะหมอพยาบาลลงมาปฐมพยาบาลกันข้างล่างหมดเลยแล้วล่าสุดเนี่ยวันนี้น้องบีชมพูนุชไปถึงแล้วนะฮะ คุณผู้ชมนี่ฮะอันนี้คืออพยพคนป่วยลงมาทั้งหมดคือล่าสุดเนี่ยเราได้มีโอกาสไปเจอกับอาสาบรรเทาวิษณุนะฮะคุณชนินสาอาจคุณชนินบอกกับเราว่าเมื่อสักครู่นี้มีไฟลุกไหม้ที่ตรงบริเวณชั้น2ตรวจสอบว่าไฟไหม้อยู่หลังตู้ในห้องพักพยาบาล ดับแล้วตอนนี้คือรอระบายกลิ่นเขาเรียกควันถูกไหมฮะแต่ที่ประเด็นก็คือเฉพาะชั้น 1 ถึงชั้น 3เนี่ยต้องใช้พัดลมระบายอากาศควันไม่ต่ำกว่า10ตัวแต่พอตอนควันเกิดขึ้นและเป็นชั้นที่มีผู้ป่วยเยอะนี่ในห้องผู้ป่วย
ค่ะ
ซ้ายมือเปิดเสียงหน่อยสิฮะภาพซ้ายมือนี่ฮะ โอ้โห ตอนนี้สงบแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเข้าใจว่าขอให้สงบทั้งหมดผู้ป่วยคืนนี้จะต้องถูกอพยพลงมาแล้วอพยพกลับ
อืม ใช่ค่ะ
โอ้ยตายแล้วผู้ป่วยอาการหนักทั้งนั้นเลยอ่ะ มีเสียงของพี่ชนินนะฮะเป็นอาสาที่ให้สัมภาษณ์ช่อง8เมื่อสักครู่ฮะ
ขึ้นไปแล้วรอบนึงนะครับแล้วก็ไปทำการดับมาแล้วรอบนึงมันเป็นลักษณะ ห้องพักพยาบาลซึ่งพอเราทำการดับปุ๊บ มันก็ ยังมีกลุ่มควันสะสมอยู่เราก็เกิดความสงสัยว่าทำไมควันมันก็ยังเยอะอยู่ระบายควันเท่าไหร่ก็ระบายไม่ออกก็มีการระบายควันอย่างต่อเนื่องจนเวลาเกือบชั่วโมงควันมันก็ยังอยู่คงสภาพเดิมก็เลยมีการเดินสำรวจรอบๆห้องพยาบาลซึ่งเราไปเจอห้องทางเข้ารังสีวินิจฉัยนะครับซึ่งเป็นห้องรังสีวินิจฉัยพอเดินเข้าไปประมาณ10 เมตรมันก็จะมีห้องซ้ายมือซึ่งติดกับห้องต้นเพลิงเราก็จังหวะไปเจอแสงไฟมันลอดออกมา ก็เลยถีบประตูเข้าไปก็ไปเจอไฟมันไหม้อีกห้องนึง
คุณผู้ชมครับขณะที่น้องบีชมพูนุชกำลังติดตามปฏิบัติการอพยพผู้ป่วยลงมาเป็นการด่วนเนี่ยนะฮะเพื่อไปอยู่ตึกที่ปลอดภัยเราไปเจอกับคุณนพรัตน์แก้วบุญธรรมนะครับเห็นบอกว่าตัวเองมาเฝ้าเมียคลอดลูกแล้วเมียก็คลอดลูกแล้วพักฟื้นอยู่ที่ชั้น
ซึ่ง
6 อาคาร1ตอนทุ่มหนึ่งเจ้าหน้าที่สั่งอพยพได้กลิ่นควันไฟแต่ยังไม่เห็นไฟต้องอพยพกันมาอย่างทุลักทุเลตอนนี้ภรรยาซึ่งเพิ่งคลอดลูกก็ต้องถูกย้ายตึกเป็นการด่วนคุณนพรัตน์น้ำตาคลอเบ้าแล้วบอกผมห่วงลูกกับเมียซึ่งเพิ่งคลอดเพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเมียกับลูกตอนนี้อยู่ตรงห้องไหนเขาขอย้ายก่อนนะฮะ
แต่ควันยังมาไม่ถึงครับใช่
ปัญหาแต่นี่คือคลิปตอนที่เข้าไปจุดเกิดเหตุใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
นี่
รถอากาศเข้ามา เอานี่เครื่องเข้านี่เครื่องเข้า เอาใส่นี่เครื่องเข้า
อ่ะนี่แหละครับเดี๋ยวขอพักตรงนี้สักครู่ย้ำนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดสงบแล้วแล้วก็ผู้ป่วยเดี๋ยวจะมีการจัดย้ายทั้งหมดกลับขึ้นไปในจุดที่ปลอดภัยไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะฮะกับเหตุการณ์ด่วนที่เพิ่งเกิดขึ้นช่วงตอนทุ่มหนึ่งจนถึงการอพยพที่เกิดขึ้น
ค่ะ